แกทำแบบนี้แกไม่ต้องมาคุยกับเขาดีกว่าว่ะ
ผลักเขาเหรอเฟรม
เฮ้ย เขาไม่สนใจกันแล้วอยากทำอะไรทำไปเลยอยู่ด้วยกัน
เออเขาก็เบื่อแกเหมือนกันนั่นแหละ
เบื่อมากใช่ไหมเบื่อมากก็เลิกดิอยู่แล้วมันแบบไม่มีความสุขอะ
เออ ไม่มีความสุขก็แยกกันไป
บอกเลยว่า
เขาถามในแกคิดดีแล้วใช่ไหมเฟรม
ใช่คิดดีแล้วเลิกก็คือเลิก
ตกลงจะยังไง
ตกลงก็เลิกไงเลิกก็คือเลิกจะอยู่ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
เข้าใจไหมอยู่กับคนที่ไม่รักจะอยู่ทำไมเข้าใจไหมอยู่กับคนที่ไม่รักจะอยู่ทำไมเข้าใจไหมอยู่กับคนที่ไม่รักจะอยู่ทำไม โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม เก้าสิบ องศากันอีกแล้วนะครับผมทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับผมเราอยู่กันอีกแล้วที่สถานที่แปลกๆน้องๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเพราะว่าวันนี้นี่ผมอยู่ที่ใต้ครับเนี่ยวันนี้เรามาอยู่กันที่สุราษฎร์หรือนครศรีนะครับผมคือเนื่องจากว่าผมเนี่ยมาไหว้ไอ้ไข่นะครับผมแล้วก็ทีเนี้ยคือตอนที่มาเนี่ยมันก็แบบว่ามันไม่มีอะไรทำใช่ไหมแล้วแบบว่าผมเนี่ยคิดคอนเทนต์ได้คอนเทนต์หนึ่งเว้ยก็คือผมเนี่ยอยากจะแกล้งเมียเว้ยเพราะว่าเมียเนี่ยมันชอบแบบว่าใช้ความรุนแรงกับพี่เว้ยเอะอะก็ตบเอะอะก็ตีวันเนี้ยป๋าเฟรมก็เลยมีการแก้เผ็ดโดยการที่ป๋าเฟรมเนี่ยจะบอกเลิกเมีย
จะบอกเลิกเมีย
เออทุกคนคงจะรอคำนี้กันมานานแล้วใช่ไหมว่าพี่เฟรมครับพี่แกล้งพี่แพรแบบว่าแบบจริงๆจังๆหน่อยเออพี่จะติดตลกได้ไหมก็วันนี้แหละคือพี่จะแกล้งบอกเลิกแล้วก็แกล้งทิ้งแม่งอยู่ที่ใต้เลยเออแต่คลิปนี้น้องๆไม่ต้องดราม่านะทุกคนเพราะว่าแบบเป็นการแกล้งเฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่แพรเขาแบบว่า ร้องไห้จริงๆจังอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยเฉลยแล้วกันและบอกเลยนะว่าตอนนี้แพรมันไปเช็คอินอยู่อะไรประมาณนี้คือเดินไปข้างหน้าไปเช็คอินไปคุยเรื่องอ่าที่พักราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะทุกคนนะก็ก่อนที่จะไปรับ
เฟรม เขาเก็บของไว้ดีทำไมแกต้องทำแบบนี้
เขาทำอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
มันเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
แล้วออกมาปาทำไมอ่ะออกมาวางไว้ตรงนี้ทำไม
เขาไม่ได้ปาเขาต้องถามแกมากกว่าว่าเขาเนี่ยเขาอาบน้ำออกมาเนี่ยแกทำอะไรของแก
เขาพับของเขาไว้เรียบร้อยตรงนู้นแล้ว
ยังไม่ได้พับเลยพับตอนไหน
อย่ามาเถียง
จะเถียงอะไรนี่เก็บให้เรียบร้อยที่เนี่ยเห็นไหมเขาอ่ะเป็นคนเก็บเองกับมือแล้วโพงห่มเนี่ยเขาก็เก็บหมดแกไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ทำไมทำแบบนี้เขาอุตส่าห์เก็บเรียบร้อยเก็บใส่กระเป๋าเนี่ย
เอ้า เก็บตอนไหนเขายังไม่เห็นเก็บกระเป๋ายังวางอยู่นี่เลย
เขาทำของเขาดีๆก็มาลื้อของเขาอีก
เขายังไม่ทันรื้อเลย เนี่ยแล้วแกไม่เก็บให้เรียบร้อยเนี่ย
เก็บขึ้นมาเลย
เห็นไหมแกก็เก็บดีเออ ทำเองแล้วก็มาโทษคนอื่น
เขาพับของเขาให้เรียบร้อยแล้วอ่ะ
โทษอยู่นั่นแหละโทษอย่างเดียวเลย
นิสัยเสีย
นิสัยเสียแล้วเขายังไม่ได้ทันทำอะไรเลย
ไม่ทันทำอะไรแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้ทำอะไร จะทำอะไรกันเนี่ยแกเนี่ยทำให้หมดเนี่ยเก็บให้หมด
พับก็ไม่เคยพับช่วยไม่เคยช่วยอะไรแต่มาลื้อ
เนี่ยเห็นไหมแล้วเครื่องสำเครื่องสำอางออกมาทำไม
ดูดิเนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาวางอยู่ตรงนู้นน่ะเขาออกมาทำอะไร
เอาออกมาทำไม ห้องเฮืองก็เก็บให้เรียบร้อยเราต้องส่งห้องเขา เคยทำอะไรดีบ้างไหม
ถามตัวเองนู่น
เขาทำทุกอย่าง
ไม่เคยเก็บอะไรเป็นระเบียบสักอย่าง
เหนื่อยเวลาผัวเหนื่อยเนี่ยแฟนเหนื่อยเนี่ยสิ่งที่ต้องการเนี่ยคืออยากให้เมียทำการบ้านคืออยากให้เมียทำการบ้านทำไหมไม่ทำ
ทำไม ทำไม่จะไม่ทำ
โอ้ของก็ไม่เก็บ ทำตัวก็ไม่เรียบร้อยชอบตีแฟนอยู่นั่นเนี่ยเก็บเองดิ
เก็บขึ้นมาดีๆเฟรม หยิบขึ้นมาดีๆ
แกก็เก็บดิแกเป็นคนทำอ่ะแพ้
เฟรม
อะไรแล้วคือเขางงมากเลยเขาตื่นมาเนี่ยเขาตื่นมาเขาก็เออเห็นของกองแล้วน่าเบื่อน่ารำคาญหงุดหงิดน่ารำคาญชอบตีแฟนเบื่อว่ะเขาเบื่อแกว่ะแพร
เขาคิดเขาเคยตีกันเหรอเฟรม
โอ้โหตอนทำคลิปนี่ปูบักปูบักปูบักเก่งมากเนาะ
เออเก่ง
เหมือนเก่งอ่ะ
เจ้าอีกไหมเจ้าอีกไหม
จะเอาอะไรอยากโดนที่หน้าได้ไหมเฮ้ยเฮ้ย
มาสิมาสิ
อย่าอย่าแพ้อย่า
มาสิเก็บของขึ้นมา
เก็บเองดิทำเองไม่เป็นไงเออ
เฟรมเนาะ
ทำเองไม่เป็นก็เลิกไปเลยปะถ้าไม่เก็บนี่ก็เลิกกันไปเลยเนี่ยเก็บแกเก็บถ้าแกไม่
เก็บ แกนั่นแหละเก็บขึ้นมา
ถ้าแกไม่เก็บเขาเลิกแค่นั้นแหละ
เก็บเร็วๆเฟรมเก็บขึ้นมา
ไม่เก็บเขาไม่ได้ทำ
ดูนี่เนี่ย
ดูอะไรแหกตาเนี่ยก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้อย่านะอย่านะแต่ถ้าแกตี
เจ้าหวีเนี่ยแหละฟาดให้หน้าเขาเป็นรอย
ถ้าแกตีเขาครั้งเดียวเขาบอกเลิกกันเลยไม่ต้องคุยกันอีกเลยจบจบเลย
กล้าเหรอกล้าเหรอ
จบตรงนี้เลย
กล้าเหรอกล้าเหรอ
แกทำเขาเหรอ
เออเอาไหม
แก เขาจะเลิกกับแกนะ
กล้าเลิกกับเขาเหรอ
เออแกทำแบบนี้แกไม่ต้องคุยกับเขาดีกว่าว่ะ
ผลักเขาเหรอ
เฮ้ยแพ้แกไม่มีสิทธิ์มาผลักเขานะ
เขาเหรอ เขาเหรอ
เขาขอกูพูดตรงนี้เลย
แกมาผลักเขาก่อนนะ
เขาเลิกกับแกตรงนี้เลย เฮ้ยเขาบอกเลิกแกแล้วแกแกเก็บให้เรียบร้อยเลยนะ
เก็บ
ไม่ เก็บเอง เขาไม่สนใจกันแล้วอยากทำอะไรทำไปเลยอยู่ด้วยกัน
เออเขาก็เบื่อแกเหมือนกันนั่นแหละ
เบื่อมากใช่ไหมเบื่อมากก็เลิกดิ
เออ ได้
ไม่ต้องไปคุยกันแล้ว
ได้ ถ้าอยากเลิกมากนะเขาก็อยากเลิกเหมือนกัน
อะไรนักหนาก็ไม่รู้น่ารำคาญเอางี้ว่ะแพรตั้งแต่นี้ไปเนี่ยแกไม่ต้องกลับแล้วขอนแก่นน่ะอยู่แม่งสระบุรีนี่แหละเราจบกันแล้วเดี๋ยวของเนี่ยเดี๋ยวเขาจะขนกลับมา เข้าใจไหมไม่ต้องไปหาพี่วงพี่แบงค์แล้วแกอยู่สระบุรีนี่แหละเดี๋ยวขอนแก่นเนี่ยเดี๋ยวเขาดูแลเองแล้วก็แกเนี่ยเดี๋ยวเขา
ทำไมจะอยู่กับใครจะอยู่กับใคร
ส่ง เขาไม่อยู่กับใครเขาก็อยู่ของเขาคนเดียวเขาเลิกก็คือเลิกเลิก
เฮ้อ ทำอะไรเองไม่เป็นอย่างเงี้ยนะจะอยู่คนเดียว
เอ้าก็บอกว่าเลิกก็คือเลิกดิก็ดูแกดิเขาทำทุกอย่างแกก็มาทำของกระจัดกระจายทำอะไรบ้างได้ไหมแล้ววันนี้เขาทำงานงูงูงูงี้
แล้วเขาไม่ทำหรือไงอ่ะ
แล้วแกหายไปไหนล่ะเวลาเขาต้องการแกล่ะหายไปไหนน้ำหน่อยอะไรเงี้ยดูเขาดิโอ้โหเขานี่พาไปดูไปนี่ไปนั่นไปนี่ไปนี่นั่น พอเถอะแพ้
เสื้อผงเสื้อผ้าก็ซักให้เกงนงเกงในอะไรซักให้หมดเสื้อผ้าเพอก็รีดให้
เขาก็ทำของเขาเหมือนกันเขาก็ทำเองเหมือนกันเอางี้คือแกง่ายเลยเดี๋ยวเขาส่งแกอยู่ที่หนองแคแล้วต่อไปนี้ไปเราก็ไม่ต้องเจอกันอีกเลยเราจบเลย
แน่ใจ
ใช่แน่ใจแล้วเขาเขาคิดทบทวนหลายครั้งแล้วแบบว่าคิดมาตั้งแต่นั้นแล้วสมัยก่อนเป็นไงล่ะแกบอกเลิกเขาเขาตามง้อแกตลอดเวลาเลยแกบอกเฟรมเราเลิกกันเถอะนี่เป็นไงนี่เขาตามง้อแก
แกแน่ใจแล้วใช่ไหมแกพูดแกพูด
ใช่เขาแน่ใจแล้วคลิปก่อนๆก็มีอยู่เลยเขาตามง้อโหขี่รถแม่งออกสี่ทุ่มคนดูก็เป็นพยานได้เขาไลฟ์สดตามไปง้อแกแค่กล้วยกล้วยจำได้ไหมกล้วยอันหนึ่งแกยังไม่กินเลย
ไม่รู้จำไม่ได้หรอก
เออ พอเหอะแพ้เหี้ยเขาแบบตัดสินใจแล้วเขาง้อแกมาตลอดเวลาเลยนะเนี่ยคือแกเข้าใจว่าเขาง้อแกมาแบบมากพอแล้วอะ
แน่ใจแล้วใช่ไหม
ใช่เขาแน่ใจแล้วเขาบอก เลิกเถอะมันถึงเวลาแล้ว
คิดดีแล้วใช่ไหม
ใช่คิดดีแล้ว มันแบบคือแบบมันอยู่
งั้นก็เก็บของจะได้รีบกลับ
อยู่แล้วมันแบบไม่มีความสุขอะ
ไม่มีความสุขก็แยกกันไป
แค่นั้นแหละแล้วจบเก็บของ
แค่นั้นแหละ ถ้าคิดว่าทำดีแล้วก็แล้วแต่
บอกเลยว่า
เขาถามในยแกคิดดีแล้วใช่ไหมเฟรม
ใช่คิดดีแล้วเลิกก็คือเลิกแกจะอยู่ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
เขาจะไม่อยู่กับคนที่ไม่รักแกจะอยู่ทำไมจะไม่อยู่กับคนที่ไม่รักแกจะอยู่ทำไมอยู่กับคนที่ไม่รักแกจะอยู่ทำไมแกก็ไม่ได้รักเขาถ้าแกรักเขาจริงแกหนุนแกไอ้นี่เขาแล้ว
เรารู้ได้ไงว่าเขาไม่ได้รัก
เขาดูก็รู้แล้วแพร
ทำไม
อยู่กันมาตั้งนานแล้วอ่ะ
ทำไมอยู่มาตั้งนานแต่ไม่ได้รักได้ไง
ก็ไม่รู้เขารู้สึกว่าแกแบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไปอะไร
เปลี่ยนไปเขาว่าแกเปลี่ยนไปนะเขาทำอะไรเขาก็เปลี่ยนไปปัจด้วยปัจ
แกหรือเปล่าที่เปลี่ยนอ่ะ
ด้วยปัจจัยหลายอย่างด้วยปัจจัยหลายอย่าง
ปัจจัยอะไรเฟรมปัจจัยอะไรพูดมาสิ
ปัจจัยแบบว่า
พูดมา
ดูอย่างแกนี่เออเนี่ยแกเขาอยากยกตัวอย่างเลยอย่างแกตื่นเช้ามาเนี่ยตื่นเช้าเนี่ยตื่นไหมเช้าตื่นนี่มีแต่เขาตื่นก่อนนี่ตื่นแปดโมงนี่ดิ่งนู่นไปทำงานขับรถแล้ว
อืม อืมช่างกล้าพูด
เอาเขากล้าพูดอยู่แล้วทำไมเขาจะไม่พูดแกนอนทำอะไรงี้งี้นอนก็ดึกเขาบอกไงเวลาผู้หญิงนอนให้นอนพักผ่อนไวๆแล้วก็ตื่นแต่เช้า ตื่นไหมล่ะไม่ตื่นนี่มีแต่เขาตื่นก่อนดูมาตื่นสิบโมงสิบเอ็ดโมงทำอะไรอยู่ล่ะ
อือหือ อืม
น่ะมันดีตรงไหนล่ะเนี่ยเห็นไหมตื่นก็ตื่นสายทำอะไรก็ไม่ทำบอกให้ตื่นมาแบบแต่เช้าตื่นเช้ามั่ง
ก็แล้วตกลงจะยังไงตกลงจะยังไง
ตกลงก็เลิกไงเลิกก็คือเลิก
แน่ใจ
ใช่แน่ใจแล้วเลิกคือเลิกไปเก็บของ
แล้วแต่นะ
เลิกเก็บของ
อืม
กลับ เอ้าเก็บให้หมด
แกคิดดีแล้วใช่ไหมเฟรม
ใช่เขาคิดดีแล้วแพรเขาคิดดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาคิดดีแล้วว่าเขาจะไม่อยู่กับแกแล้ว
อื ม ไม่เอา
ไม่
ไม่
ไม่แพร
อืม
เขาแบบ โอ๊ยปล่อย
อืม
ไม่เฮ้ย เราเลิกกันแล้วจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่
ทำไมเพื่อนกันพี่น้องชนกันนี่ไงท้องชนกันเหรอปล่อย
ไม่
เลิกคือเลิก ยุ่งเลยพอ ไปเก็บของกูกลับแล้วสวัสดี อย่า เป็นอะไร เอ้ย หยอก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 เอายอมแล้วยอมแล้ว รักเมีย เอาคลิปแกล้งอ้วนอ้วน จะทำคลิปแกล้ง แพ้ อ้วน อ้วนเขาทำคลิปแกล้งนี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์ทำไมแกคลิปเขาไม่แกล้งเหรอ อ้วน นี่ไงโทรศัพท์ แพ้ เอาคุยกัน เอามาคุยกันก่อนว่าเอาคุยก่อนคุยก่อน คุยก่อน
ไม่
คุยกันก่อน เขาเออเขารักแกคนเดียวแหละเขาแกล้งแกเฉยแกอย่าเครียดนะเอามาก่อนเอามาคุยกันก่อน เอา โอ้ยหยอกหยอกหยอกอ้วนเขาหยอกเขาหยอกแก
ไม่คุย
เออเออนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนแล้วตอนนี้เรายังเป็นอะไรกันอยู่เนี่ย
ไม่ ไม่รู้
เอ้ยแพ้ แพ้เขาแกล้งกันเล่นอ้วนใจเย็นเดี๋ยวก่อน อ้วนนี่ไงเห็นกล้องไหมเนี่ยกล้องมือถือเนี่ย แพ้ แพ้ เขาแกล้งแกเล่นเออแกชอบตีเขาอะเขาเลยแกล้งแกเล่นล้างแค้นล้างแค้นเออหยอกหยอก อุ้ยโอ้เจ็บมันน่ะอุ้ย ขอโทษขอโทษ ขอโทษอ้วน ขอโทษแพ้ก็ขอโทษนะ ตัวเอง ตัวเองรักเขาไหมนี่ อ้วน เฮ้ยแพ้เอางี้แพ้อยากได้อะไรเฟรมซื้อให้หมดเลย แพ้อยากได้อะไรเฟรมซื้อให้หมดเลย
แน่ใจ
เออหายกดก่อน เออแกโกรธเขาเหรอ เอาอยากได้อะไรซื้อให้หมดเลยอยากได้ซื้อให้หมดเลย
บี เอ็มมาหนึ่งคัน
อะไรนะ
อา บี เอ็มมาหนึ่งคัน
โอ้ยเฮียเอ้ยเขา เอาอาวันแทนได้ไหม
ไม่ได้
เออแกล้งเล่นแกล้งเล่นแกล้งเล่นเฉยโอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับก็คือวันนี้ผมทำคลิปแกล้งเมียเล่นๆนะครับก็
อย่าสรรหาทำ
อย่าสรรหาทำเอาง่ายๆเลยคือแกอยากได้เลยเดี๋ยวเขาซื้อให้หมดเลย
เออ
ซื้อซื้อเครื่องสำอางให้อย่างเดียว
ไม่เอา
เอาดิทุกคนครับ ใครที่อยากให้พี่แบบว่าแกล้งแกล้งแกล้งแพ้ต่อก็กดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับผมทุกคนหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็ผมก็ต้องทำอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยทุกคน เก่งมากมั้ง
อืม
โอ้ย
จริง
โอเคโอเคครับเก่งกับรับแล้วทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย